ครับมันจะกันแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับโอ้ยอะไรฮะมาหาเรื่องอีกตัวฮะ เรื่องเพนี่ยังบ่หายอยู่อืมมันฮ้อนอย่าออกแดดเด้อเห็นบ่ว้าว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 แต่มันฮ้อนปะดูนะเด็กหญิงนำพรนะครับไม่รู้ทำอย่างเอ้าเอาเอาตุ้มตุ้มตุ้มไปตุ้มมาเอาหมดเอาหมดเก่งไปได้ไปเล่นนำนำพรพอแล้วน่าจะมีความสุขนะครับเอาเอาเอาเข้าได้บ่ออกได้บ่บาดนี้ไปแล้วไปช่วยกันแล้วเออ <laughs> นั่งมองเลยอ้าวไปได้ไปช่วยกันไปพี่โนก็จ้องจะจะออกไปแว้นอย่างเดียวนะฮะเอาเอาเอาไม้หนีเอาเอาไม่ให้เล่นด้วยเอาเอาเอาใครมาพ่อใครมาฮะพ่อใครมาดูสิหืมยังไงฮะอามีหยังมึงป้าไงมาเกาหลังให้บ่มึงตุ้มโอ้ตุ้งตุ้งตุ้งมันน่ะนี่ฮันฮันดูนะอ่าจะมีความสุขนะครับ โอ้มดนะฮะอยู่ใกล้อิฐบล็อกนะครับ ออกมาเลยมะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว อ้าว แล้วเราจะไปไหนเราเออ เราจะไปได้ไหนเนี่ยโอ้ย นั่น ออกมาเร็ว ออกมาเร็วมอจะกัดนะเร็ว อืมเอา เอาแทะซะเลย แดดนี่ครับแดดร้อนมากนะครับ ร้อนจะจะไม่มีที่อยู่แล้วนะฮะ ลำพอเนี่ยไม่รู้ทำอะไรเลยกิ้ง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 ไหน น้อยตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับอืม ว้าย เออไปอยู่กับลุงเดียวเด้ออย่าเด้อ เห็นไหม อยู่กับลุงเดียว ฮะ <laughs> อ้าย กักมีคนจับหูเพื่อนนะ มีความสุข เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เป็นคักเป็นคักนำบุญเลย พอแล้วอีดาเนี่ย เอา เอา ดูทำ แดดด้วยนะครับ มาคารมมา นั่น นั่นฟังเสียงอย่างนั้นฟัง เถียงอีหยังเบิ่ง เฮ็บ เฮ็บ เอาเอา เฮ็บ เอาจะนอนเอา เอา ไม่นอน มันยังอีน่ะฮะ อีน่าเฮ็ดหยังฮะ อีน่าหยังอยู่ขึ้นตักอย่างเดียวเลย เอ้ย เบิ่งมันมีหยังตรงนี้ <laughs> มันเอาคันคันคัน เออ เอาเอา พอแล้ว ติ้ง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 จะแลบลิ้นเหมือนอ้วนไหมครับ เอา เอา เอาติ้ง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  โอ้ไม่เหมือนอ้วนนะครับ เอาเตะกะลามะพร้าวแล้วนะครับ เด็กน้อยขี้ดื้อเลย เอาแทะ แทะเร็วๆ อะไรครับ มีอะไรครับ เฮ้ยเบิ้ง ลุงจะเอาให้ขี้ตาเนี่ย ขี้ตาให้เนี่ย ฮะ เอ้ย โทษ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 อะไรนอนเอาจมเลย อืม มาทำอะไรนะ เราชอบนอนหมดเราเนี่ย ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เอ้า เอ้า